สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ไอ้เป๋ ไอ้เป๋ไปไหนแล้วเป๋ อ๋อเมื่อวานเป๋ตกกันเทนานะคะพี่น้อง
มารีวิวบาร์อ่อนนะครับอ่อนจริงไหม
เป็นพิตตี้ค่ะ
สิบสองล้อออกงานค่ะ ไปทางเจอกันชัยภูมินะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้จ้ะ อืม เอากระบะไปส่งลูกค้าค่ะ ขายแล้วขายแล้ว ออกไปแล้วเด้ออย่าถามสื่อกันเด้อค่ะ ของดี
มีอีกไหมครับ
มีไม่นาน
เพราะเขาเอาไปส่งแบบมีอีกไหมครับ
หกหมื่นห้า ส่ง ค่าส่งจักบาท หมื่นหนึ่ง ค่าส่งหมื่นหนึ่งค่ะชัยภูมินะจ๊ะ นี่ โอ้ยเขาไปน้ำแน่ ไม่เขาไปน้ำเลยวะไปแต่ผู้เดียวเว้ย เขาไหวไปน้ำแน่พี่น้อง ไอ้ฉันไปน้ำแน่วะ ฉันไปน้ำแน่
เย็นจริงเลยพี่เอ้ย เย็นจริง
ให้ไปน้ำแน่วะ
อัน นี่ขออนุญาตไปเปลี่ยนจริงนะครับ
ไม่เขาไปน้ำเลยวะ นั่งอยู่บางอย่างหลายคนเนาะ ใจดำอีหลีว่ะ
ไปแล้วมาดิ
ให้ไปน้ำแน่ ไอ้แก้ว พุ่น มิดซีรีเซย
หัวมันใหญ่อยู่
เออห่วมย่างไงไม่ให้เขาไปนำเลย ให้คอยไปบ่พี่น้องให้คอยไปบ่ อันนี้กระบะสิบล้อนะคะโอ้สิบสองล้อ กระบะคันนี้แหละนี่ถอดลงแล้วก็ทำเทรลเลอร์ขาย ค่าส่งหมื่นหนึ่งค่ะชัยภูมิเด้อพอกัน แวะเวียนมาทักทายกันได้ค่ะผู้ใดเจอกันกับทักทายกันได้เด้อค่ะบ่แม่น เอาปืนมายิงกันได้ทักทายนี่ <laughs> หมายถึงอันบีบแตรเนาะเออทักทายกันได้ค่ะ ถึงแตรไม่ดังแต่ใจก็รักนะจ๊ะน่า โอ้ถังน้ำมันผสมรถ เป็นไหม เอาตัวสามร้อยลิตรแม่เบียร์ ใส่พอดีเลยเด้เอาตัวเลสใส่ไหมช่วง เข้าไปสามคนค่ะ พอดีเลย เกือบติด เกือบติดมั้งอะ ข้างหน้า
ขั้นมาได้ไหนวะ โอ้ยมาทายคนใส่กางเกงไหม
อืม หุ่นนอนลงเสยเพิ่นพ่อใหญ่เฮาไปย้อนเพิ่นอยากนอน
มันมีสองชั้น
เออ
นอนชั้นเทิงอะไรเหรอ
นะ
เออพับมันมีเบาะตึง
เดี๋ยวไปเบิ่งหัวรถทางนั้นก่อนพี่น้อง ทางนี้ อ่ะมันคือเป็นจั่งซี้ มันคือขึ้นนำ
ก็น้ำหนักมันกดลงก็
ติ
ขึ้นพ่วง
หืมเตะ
ฝ่าเรื่องปีกฝ่า
มันล็อก
มองใด มองใด
มันล็อกบ่อยู่ บ่บ่อยู่
อิหยังวะ
ลง
นี่นะ
ลงให้ ลง กดลง ยันไม่นานเลย
กันเด้อ คือวะ คือนิ่มเถอะวะเนาะ
อืม
ฮะ
เอ๊ะ
พูดไหมแน่มันแนมเห็นเบิดเลยไหมแบบข้างหน้าก็ง่าย
ใส่เขาเป็นยังเฟอร์นิเจอร์อยู่ใส่กระสาหลายๆมันจังเรียกไง
ช่วงหลังช่วงหลัง แนมง่ายไหมพี่น้องมันสว่างกันไปเบิดเลยอะ นั่นแนมเห็นหอดท้ายช่วงล้อ กระจกแหมลองฟังนี่เด้อ ไอ้มึงถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวกูไปก่อน อืมไอ้เกล
ไป ไปบ่
ให้ไปก็ไปแล้วเนาะ พี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะ เขาไปแล้วคอยก็สิไปซักผ้ากัน ไปแล้วค่ะ ชัยภูมิ อ้าวสวัสดีค่ะ